หมู่บ้านเราไม่มีสีสันเลย มีแต่ไม้นะครับ ปุ๊บ นี่ จึ๊บ นี่ครับ รู้ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อความจริงใจ แค่นั้นแหละ <laughs> มา ประดับตกแต่งเลย ให้พื้นมันดูออร่านะครับ จึ๊บ หมูได้ชอบ ปุ๊บ นะครับ ออก ไป ปุ๊บ โอเค ตอนนี้ผมตกแต่งให้หมูแล้ว มีความสุขแล้วแหละ มั้ง นะครับ เออ อย่าออกมานะ ถ้าออกมาทุบนะ ทุบแบบนี้เลยนะ ทุบแบบนี้เลยนะ เออ อุตส่าห์ตกแต่งให้แล้วนะ เออ ไม่รู้ตกแต่งไปทำไมนะ แต่มันก็น่าเบื่อนะ ผมก็ไม่คิดอะไรมากนะ และสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย